ฟุกก็แต่งหน้าแบบรับปริญญาแต่ไม่ได้ลงคอมันบอกว่ามึงลงคอให้กูด้วยแต่งหน้าลงคอด้วยหรออะไรเงี้ยบ้าไม่ได้มึงต้องลงคอมันก็ลอยดิก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแบบว่าอุ๊ยการแต่งหน้าไม่ลงคอมันมหัศจรรย์มัน Amazing มากอะไรเงี้ยมึงไม่เอาคอนซีลเลอร์ปิดสิวทีละจุดหรอไอหน้าที่ของการปกปิดผิวบนใบหน้าฟุกรู้สึกว่ามันควรจบตั้งแต่รองพื้นคอนซีลเลอร์แบบฟุกอะไม่ได้เอามาปกปิดพวกจุดรอยสิวหรืออะไรเอามาสร้างมิติ ทุกคนคะคือเมื่อกี้กล้องมีปัญหานิดนึงคือจริงๆอ่ะมันถ่ายไว้เป็น10 นาทีแล้วแต่ว่ามันไม่บันทึกให้อ่ะ เบรกแล้วก็แบบทำคิ้วไปเยอะมากแล้วแบบแต่มันไม่บันทึกให้จบเหี้ยสุดๆเมื่อกี้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะเป็นไงคะลุควันนี้ คิ้วไม่มีนะคะคือฟุกกันออกหมดเลยนะคะไม่ใช่คือวันนี้แต่งตามลุค Kendall ที่ไปเดินงาน Met Gala นะคะเพราะว่าเขาเอาคิ้วออกแบบเป็นสีบรอนๆนะคะแล้วก็แต่งหน้าเป็นลุคนี้เลยวันนี้เลยเอาลุคนั้นเป็น inspire เป็น reference ในการแต่งหน้าจะบอกไม่ได้แต่งเป็น Kendall นะคะแต่เอา makeup ของ Kendall นะคะมาแต่งแล้วก็มาเป็น how to สอนทุกคนในคลิปนี้นะคะถ้าใครอยากรู้แล้วว่าลุคนี้จะแต่งออกมายากไหมทำอะไรบ้างยากแค่ไหนก็ถ้าเกิดคลิปไหนลงมาคลิปนั้นสวยเพราะว่าตอนที่ฟุกแต่งฟุกกังวลมากแบบว่าอุ๊ยกูจะลบคิ้วได้ไหมกูจะทำคิ้วได้ไหมวะซึ่งออกมาสวยค่ะทุกคนถ้าใครอยากดูว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ ไปเลยค่ะเริ่มอันดับแรกนะคะอันนี้คือเตรียมผิวหมดแล้วก็คือลงครีมบำรุงลงอะไรบำรุงได้หมดเลยและนิดนึงขอฝากแบบว่าเป็น tie-in ของตัวนิดนึงอันนี้อยู่ในขั้นตอนการแบบว่าตัวทดลองตัว test อยู่เป็น base makeup ของฟลุ๊คเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าแต่งหน้าเป็นคราบบ้างอะไรบ้างหรือแบบต้องใช้อะไรก่อนแต่งหน้าถึงจะแบบว่าลงรองพื้นแล้วผิวสุขภาพดีผิวชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คทำไว้ให้แล้วก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า base makeup สิ้นปีได้เจอกันแน่นอนนะคะตอนนี้ขอลองอยู่ก็คือใช้มา 3-4 วันแล้วก็ชอบมากๆนะคะนี่ลงไปแล้ว มันเริ่มเลยค่ะทุกคนนี้จะใช้เป็นรองพื้นของนาตัวนี้นะครับ Light Reflecting Foundation นะคะอันนี้จะสีผิวเข้มกว่าฟุกประมาณ2เบอร์นะคะแล้วชอบมากๆเพราะว่ามันจะมีความแบบว่าบอนๆอุ่นๆอยู่แล้วนะคะก็นั่นแหละลุคนี้จะบอกว่าง่ายมากแต่ไฮไลท์ของลุคนี้ก็คือคิ้วนั่นเองเดี๋ยวจะไปทีละขั้นตอนกันนะคะตอนนี้ไม่รู้นะว่าจะสวยไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้อนาคตแต่ที่ทุกคนเห็นนะมันคือตอนนี้ฟุกแต่งเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ที่ฟุกกำลังจะแต่งอยู่เนี่ยฟุกไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะสวยแหละเพราะว่าถ้าคลิปนี้ลงก็แบบว่าสวยนะคะฟองน้ำเป็นของโจวีน่านะคะทุกคนนี่ เมื่อวันซืนมั้งแต่งหน้าให้เพื่อนแต่งปริญญาเพื่อรับปริญญาแต่งหน้าให้เพื่อนเพื่อนสนิทเลยตั้งแต่เรียนมหาลัย ตั้งแต่เรียนม.ปลายด้วยกันก็คือเป็นแก๊งเดียวที่แบบทุกคนก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยพวกก็แต่งหน้าแบบรับปริญญาแต่ไม่ได้ลงคอมันบอกว่ามึงลงคอให้กูด้วยกูบอกว่า แต่งหน้าลงคอด้วยหรออะไรเงี้ยแบบฟลุ๊คไม่ได้แต่งหน้าลงคอมานานมากแล้วนะแบบตั้งแต่สมัยก่อนที่แต่งหน้าลอยๆแล้วก็เลยต้องลงคอให้มันขาวเท่ากันอะไรเงี้ยบ้าไม่ได้มึงต้องลงคอมันก็ลอยดีนี่แบบว่ามึงเราก็ต้องเลือกสีรองพื้นให้มันเข้ากับผิวเราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลงคอไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเสื้อผ้าแบบว่าจริงของมึงกูเพิ่งรู้วันนี้เลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแบบว่าอุ๊ยการแต่งหน้าไม่ลงคอมันมหัศจรรย์มัน Amazing มากอะไรเงี้ยดูฝรั่งแต่งหน้ากันมาเยอะมากแบบก็ไม่มีใครลงคอนะคะทุกคนแต่ว่าใครจะลงคอเนี่ยมันไม่ได้ผิดมันอยู่ที่แบบความมั่นใจความสบายใจของเราได้เลยแต่แค่ผมรู้สึกว่าการแต่งหน้าเราไม่ลงคอมันน่าจะแบบสบายเรื่องของแต่งตัวเสื้อผ้ามันจะไม่เลอะคอเสื้ออะไรเงี้ยทุกคนมีความเห็นว่าไงบ้างกับการแต่งหน้าควรต้องลงคอไหมหรือว่าไม่ได้ลงหรือว่าแต่ก่อนลงตอนนี้ไม่ได้ลงแล้วหรือว่าแต่ก่อนไม่ได้ลงตอนนี้มาลงอะไรเงี้ย ทุกคนคะอีกอย่างหนึ่งที่ฟลุ๊คอยากจะแบบถามทุกคนก็คือว่าเรื่องของการลงรองพื้นสำหรับทุกคนเป็นรอยสิวเยอะทุกคนทำแบบไหนคือลงรองพื้นเสร็จปุ๊บแล้วเอาคอนซีลเลอร์มาเก็บรอยสิวทีละจุดหรือว่าให้เป็นหน้าที่ของรองพื้นแล้วจบทีเดียวเลยเพื่อนฟลุ๊คก็ทักเหมือนกันก็คือวันที่แต่งปริญญานั่นแหละมึงไม่เอาคอนซีลเลอร์ปิดสิวทีละจุดหรอฟลุ๊คบอกว่าไอ้หน้าที่ของการปกปิดผิวบนใบหน้ามันควรเป็นหน้าที่ของรองพื้นผิวเราจะดำจะด่างจะไม่สม่ำเสมอจะรอยสิวเยอะแค่ไหนอะฟลุ๊ครู้สึกว่ามันควรจบตั้งแต่รองพื้นนี่ความคิดฟลุ๊คนะแบบมันควรจบแต่รองพื้นคอนซีลเลอร์แบบฟลุ๊คอะไม่ได้เอามาปกปิดพวกจุดรอยสิวหรืออะไรเอามาสร้างมิติฟลุ๊คก็บอกมาอย่างนั้นมันก็บอกว่าเอาหรอคอนซีลเลอร์ไม่ได้ปิดใต้ตาดำหรอไม่ได้แบบว่ามาลบกบรอยสิวหรออะไรเงี้ยฟลุ๊คอะทำแบบนั้นส่วนทุกคนทำแบบไหนอยู่หรือว่าทุกคนมีความคิดอย่างไรจะบอกว่าการหน้าไม่ผิดไม่มีถูกค่ะทุกคนแล้วแต่แบบว่าสไตล์ใครสไตล์มันได้เลย ต่อไปเพื่อใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการทำมิติใบหน้าทาเทปนะคะชื่อสีว่า Light Medium นะคะใช้คู่กันนะคะเป็นสี Light Medium กับสี Sand นะคะทุกคนนี่สองสีนี้ ประมาณนี้ใครอยากลงแบบไหนลงใครบอกว่าลงตรงนี้กับตรงนี้ถูกต้องลงเยอะๆแบบนี้ผิดไม่จริงนะคะ โอ้ my god shading วันนี้นะคะฟลุ๊คใช้เป็นสี medium จาก Huda Beauty นะคะทุกคนนี่เป็น contour cream นะคะบอกเสมอนะคะว่าการนำโครงหน้าของฟลุ๊คคือติ่งหูบนนะคะไล่มาถึงมุมปากนะคะ สวย ยกข้อมือขึ้นไว้ ต่อไปลายจมูกฟลุ๊คใช้เหมือนเดิมนะคะอันเดิมแต่ว่าเป็นสีที่อ่อนลงคือสี light นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนต่อไปยังไม่จบในส่วนของงานผิวนะคะปัดแก้มที่เป็นเนื้อครีมของ MAC นะคะที่เป็นรุ่นโมจินะคะสีแกรนนะสีนี้จะน่ารักมากปกติใช้สีชมพูเนาะ จะบอกการแต่งหน้าแบบนางแบบอะไรเงี้ยไม่ยากเราไม่ต้องแบบสร้างโครงสร้างอะไรมากเลยโครงหน้าเขานี่อยู่แล้วไงเขาขายหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแต่งนิดๆหน่อยๆเขาก็สวยแล้วส่วนคอนแทคเลนส์นะคะลืมบอกฟลุ๊คซื้อมาจาก Shopee นะคะมันโอเคต่อไปลงแป้งฝุ่นค่ะศรีจันทร์กับบูเต้นะคะนี่บูเต้เน้นกรอบหน้านะคะส่วนศรีจันทร์ลงช่วงกลางหน้าที่ต้องการให้พุ่งออกมานะคะถ้าลงกับแปรงนะคะไม่ลงกับพับก็คือแนะนำให้กดบนหลังมือก่อนนะคะนี่แล้วค่อยเอาไปถูบนหน้านะคะ นี่ ต่อไปเปลี่ยนแปรงเป็นแปรงที่แบบพุ่มแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ศรีจันทร์นี่แหละค่ะ ฟลุ๊คจะแบบไม่ได้ลงไปถึงช่วงกรอบหน้านะคะจะเน้นแค่กลางหน้าอย่างเดียวเลย ทุกคนคะคือเมื่อกี้กล้องมีปัญหานิดนึงคือจริงๆอ่ะมันถ่ายไว้เป็น10 นาทีแล้วแต่ว่ามันไม่บันทึกให้อ่ะ คือฟลุ๊คแบบเบรกแล้วก็แบบทำคิ้วไปเยอะมากแล้วแบบแต่มันไม่บันทึกให้จบเหี้ยสุดๆเมื่อกี้ มาแต่งตาเถอะจะได้รู้มันสวยไม่สวยวันนี้แต่งตาใช้ palette ของไคลี่นะคะนี่ทุกคนที่เป็น รุ่นตอนวันเกิดเขานะคะทาตานะผู้ใช้สีนี้ก่อนสีแรกคือสีนี้ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาชื่อสีว่า Winning นะคะชิดโคนหางตานิดนึง แล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะลงเฉพาะโคนขนตานะคะ ประมาณนี้ถามจริงนะ Kendall แต่งอย่างนี้จริงเหรอ ใช้แป้ง Tron Beauty นะคะในการเก็บ รายละเอียดนิดนึง หุยสีเหมือนมากทุกคน ต่อไปตาล่างค่ะ ใช้แปรงเดิมนะคะ แต่สี Moment in Time ค่ะ แล้วก็เบนช่วงหาง Kendall เวอร์ชันกระเทยแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนยังไงฟลุกว่าเหมือนอ่ะเอาดีๆต่อไปเราเขียนอายไลเนอร์กันนะคะฟลุกใช้เป็นของ Pink Fat นะคะนี่อายไลเนอร์ เหมือน Kendall นั่งอยู่ตรงนี้เองนะคะ ทุกคนค่ะฟลุกหนีบขนตาและปัดมาคาร่าด้วยของ Pro It by น้องฉัตรที่เป็นรุ่นดูโออันนี้นะคะทุกคน ขนตาประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ก็สวยนะสวยเลยแหละขนตาสวยเลยนะคะส่วนขนตาล่างของ Kendall ก็เป็นช่ออะยากว่ะ ยากว่ะ แต่ก็ต้องลองนะคะใช้มาสคาร่าอันนี้นะคะของ L'Oreal นะคะอันนี้ ขอใช้แป้งคาร์บรีเก็บแบบว่าให้ใต้ตามันพุ่งก่อนนะคะตอนนี้ยังมีโปรอยู่699 บาทนะคะสั่งได้ใน LINE แอดเลยนะคะนี่ ทำตามรอยที่เราลงเนื้อครีมไว้เลยนี่ ปัดแก้มกันค่ะทุกคนปัดแก้มใช้ทาร์ตนะคะที่เป็นรุ่นเนี้ยไม่รู้รุ่นกี่ปีแล้วไม่รู้หมดอายุหรือยังด้วย อุ้ยน่ารักขึ้นมาเลย ดังก็แทบจะไม่ไหลเลยด้วยเขาแบบเหมือนเอาสีแก้มมาลงนิดนึงนะ โหจมูกมันแดงไปหมดเลยมั้งสเปรย์แม็กนะคะทุกคนนี่สเปรย์แม็ก1กลุ่ม ทุกคนคะเดี๋ยวติดตาสองชั้นของบอกต่อนะคะไซส์ L นะคะทุกคน เวอร์มากทุกคนโอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทาปากกันปากก็เป็นแบบน้ำตาลอมชมพูนะคะก็ต้องไม่พ้น L'Oreal นะคะสี116นะคะ IX Pro นะคะนี่ สีปากประมาณนี้แล้วก็ใช้สีชมพูนิดนึงค่ะทุกคน ลงแป้งให้มัน matte ก่อนละกัน อ่ะขออนุญาตไปทำผมแต่งตัวอะไรไปเจอกัน finish look นะคะ ทุกคนคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะลุคนี้จะบอกว่าเอาจริงนะง่ายมากเลยแต่แค่มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องสร้างโครงเบ้าตาให้มันเหมือนจริงๆเหมือนฟลุ๊คทาตาเยอะนะแต่สุดท้ายนะคะออกมามันก็เป็นสีแค่แบบละเลื่อละเลื่อที่มีความเป็นพีชส้มๆตรงนี้นะเหมือน Kendall เลยให้มีความเห็นปะทุกคนจะเห็นความเบ้าตรงนี้ปะเดี๋ยวฟลุ๊คมองต่ำมาทุกคนดูนะเนี่ยมันจะมีเบ้าที่แบบเหมือนแบบกระดูกของฝรั่งเขาตรงนั้นจะบอกว่าลุคเนี้ยถ้าเขียนคิ้วปกตินะสวยมากแล้วก็ สามารถ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วก็ลุคนี้มีความน่ารักเพราะแก้มเนี่ยมันจะอยู่เต็มช่วงหน้าแก้มถึงใต้ตาเลย สังเกตว่าใต้ตาจะไม่ได้พุ่ง shading จะไม่ได้ชัดอะไรมากเพราะมันจะมีความเป็นแบบบรอนๆแบบว่า bronzer แล้วก็ใต้ตานิดนิดหน่อยหน่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นแก้มที่เน้นเป็นหลักเลย ปัดมาถึงแบบกลางจมูกเลยนะแค่นั้นเลย แล้วก็ความผิวหน้าก็จะมีความเป็นแบบ matte matte ค่ะทุกคนไม่ได้แบบเงาหรืออะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเราจะแต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะไม่ยากเลย ก็ถ้าชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชอบนี้มากกด subscribe ชอบนี้มากถึงมากที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งมันจะให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คตัวลาก่อนนะคะ ใครชอบคลิปแต่งหน้าแบบนี้ก็เป็นบอกได้นะคะตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ด้วยนี่ อ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปท้องฉี่เขาหน่อยเหรอ
เฮ้ย
ก็หนูบอกว่าเย็นอยู่
เฮ้ย
แม่ได้ยินว่าไม่เปิด
กาวจ้ากาว กาวจ้า กาว